สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับพบกับผม มึงคือใครคนนั้นหรือเปล่า แต่กูว่าไม่ใช่
Your granddad for donating that plaid button up shirt.
Mads Mikkelsen นะครับ มักมีปัญหาในการจดจำใบหน้าของคนอยู่เสมอ ไม่ว่ามึงนั้นจะเป็นใครก็ตามยศสูงสักว่าหัวพ่อมึงเลยทะลุเพดานยังไงก็ช่าง ถ้ามึงไม่บอกกู กูจำไม่ได้ กูไม่รู้เรื่อง
And my own age.
ซึ่งตอนที่เขาเล่นหนัง King Arthur เนี่ยเขาเนี่ยเคยเข้าใจผิดคิดว่าผู้อำนวยการสร้างชื่อดังอย่างเจอรี่บัคไฮเมอร์เนี่ยเป็นตากล้อง ก็เลยเข้าไปทักแบบเนียนๆว่า เฮ้ยว่าไง เป็นตากล้องเหรอ ถ่ายกูดีๆนะ ไม่ใช่ว่านั่งอู้ยืนเกาไข่แล้วต้อง take หลายรอบเวลากูเป็นเงินเป็นทองนะเฮ้ย มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็ถือกล้องหลายสิบตัว อีลุงตุงนางเดินบลักกักเกกแล้วก็ดูมองซ้ายมองขวาเหมือนกับคนหลงทางอ่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือไม่มีใครคุยกับเขาเลยสักคนเดียว
Become Danish.
อ๋อ น่าจะเป็นตากล้องใหม่กูรู้ละ ถึงว่านะไม่มีใครมาคุยด้วยเลย งั้นกูเข้าไปคุยแม่งเลย อ๋อ สวัสดีครับ ผมแมทนะครับ ทำตัวตามสบายไม่ต้องเกรง ของกินอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น หรือถ้าจะอู้งาน มาหาผมเดี๋ยวผมพาไป และผู้ชายคนนั้นน่ะก็ตอบว่า มึงจะบอกกูเพื่อ เราเคยเจอกันแล้วนี่ ตอนออดิชั่นน่ะ เอ้า มึงจะมาเคยเจอกูได้ยังไง มึงเพิ่งมาใหม่ แล้วผู้ชายคนนั้นก็จ้องหน้าแมทแล้วก็คิดในใจว่าถ้าไม่ใช่ดารานะกูสอยล่วงเป็นมะม่วงไล่เจ็ดแม่ เปลือง เปลืองเข้ากองกูชิบหาย และในที่สุดแมทก็ได้รู้ความจริงจากเพื่อนนักแสดงที่เดินเข้ามาบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เจอรี่บัคไฮเมอร์นะเว้ย เจ้านายมึงคนให้ตังค์มึงอะ
I'm sorry, don't leave me. I need you here with me now.
แค่ครั้งแรกแม่งก็จะโดนไล่ออก แต่แม่งเสือกมีรอบที่สอง ลืมแล้วลืมอีก เหตุการณ์เดิมๆ เหมือนฉายเทปซ้ำยังไงอย่างนั้นอ่ะ โอ้ย คนมีเป็นร้อยเป็นพัน ทำไมหวยมาลงที่กูแล้ว กูตกงานกินแกบแสบตูดแน่กู